โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่ในเกม WarZ เหมือนเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะครับผมมาอยู่ใน WarZ Server KenedyZ นะครับทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ ไม่รู้ว่าอ่านว่า Kennedy หรือ Kennedy นะครับ เพราะว่าเขาเขียนว่า Kennedy ก็เอาง่ายๆแล้วแต่จะเรียกแล้วกันว่า Kennedy หรือ KenedyZ นะครับทุกคน เอาง่ายๆคือเซิร์ฟนี้นะครับ เป็นเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่ ของก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เป็นของ rare ผสมผสานเห็นไหมครับทุกคนว่าโปรโมชั่นเนี่ยมีเป็นเซตห้าสิบ ร้อยห้าสิบ สามร้อย แต่ปืนเนี่ยมีในราคา เก้าสิบ นะครับ ร้อยห้าสิบ ส่วนถ้าสามร้อยเป็นมีดนะฮะ แล้วก็ ห้าร้อย เป็น snipe ของก็จะประมาณนี้ ที่สำคัญตามมาเล่นเซิร์ฟนี้บอกไปเลยครับว่าเพิ่งเปิดใหม่ เพราะงั้นแหละครับ เล่นฟรีไม่ต้องเสียตังค์ เพราะว่าตามผมมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับผม รับเป็นตัวละครแคนิกิ พร้อมกับโปรโมชั่นพันใหม่ล่าสุดฟรี ก็เอาง่ายๆคือตามมาเนี่ยครับ รับเป็นโปรพันนะครับ แต่ตัวละครคาเนกิเนี่ย มันจะโหดกับตัวโปรโมชั่น เพราะงั้นแล้วก็ใช้คาเนกินะครับ ตามมารับเป็นคาเนกิกับโปรพันเดอร์ และถ้ายังไม่พอเนี่ย ก็สามารถไปแชร์กลุ่มเพื่อรับเพิ่มได้นะครับทุกคนอีกสามกลุ่มนะครับ ก็อย่างที่บอกไปคือเป็นโปรเปิดใหม่ ก็มาลองเล่นฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์ครับ ติดใจค่อยอยู่ต่อรอโปรโมชั่นมีราคา หรือว่ายังไงก็แล้วแต่ครับทุกคน ยังไงก็อยากให้เข้ามาลองกันนะครับ ลิงก์กลุ่มผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับเซิร์ฟ KenedyZ ทุกคน โอเค เราไปดูซิว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่มีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่ามีคนหรือเปล่านะครับทุกคน แต่ตอนลาเฟิร์นมาเนี่ยมีคนนะ วันนี้ลาเฟิร์นมา stream ด้วยทุกคน อดดูเลยของขาวๆ เออไม่เป็นไร แต่ถ้าเจอลาเฟิร์นเนี่ยแบบเออจะจะเกรียนมันก็ยังไงอยู่ก็เลยแบบเออไม่เอาดีกว่าเล่นสไตล์ YewYN ดีกว่าโชว์ความโหดให้คนดูดูตายทุกคลิปไอสัตว์นะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนของร้านค้าก็จะประมาณอ่าลองซื้อของดีว่าใส่จำนวนได้ไหมเพราะว่ากระเป๋าที่มันกวนตีนดีว่ะแต่ปุ่มซื้อหายเฮ้ยอ๋อแอดบอกว่ามันมีบางอย่าง bug อยู่นะอ๋อโอเคที่ bug อยู่คือร้านค้านะเพราะว่าก่อนที่ผมทำคลิปเนี่ยหลังจากเราเฟิร์ส stream เสร็จเนี่ยแอดได้ทำการปิดปรับปรุงไปแป๊บนึงนะครับผมแต่เขากลัวจะแบบว่าผมทำคลิปลงดึกเขาก็เลยผมทำก่อนนะฮะก็เดี๋ยวจากผมแบบว่าลงคลิปไปเนี่ยเขาคงจะแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับโอเคต่อไปเป็นของเซิร์ฟเวอร์นะครับ Official Server มีสามคนใครไม่รู้เดี๋ยวต้องรีบไปเล่นครับเพราะว่าคิดว่าจะไม่มีคนซะแล้วอ่ะคิดว่าต้องแบบว่าไปนั่งยิงไปนั่งฟาร์มซะแล้วสรุปคือยังมีคนให้ยิงนะครับทุกคนไป่ะไม่รอช้าเออเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่ด้วยคืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือผมเล่นไม่ต้องเกรงใจไงเพราะไปเซิร์ฟอื่นแม่งเป็นของมีราคาแล้วไงอันนี้ของฟรีกูได้หมดอ่ะกูเล่นไม่กลัวแตกแล้วเออมาดิเอาแม่งแน่แค่แหละเอาแม่งแน่อยากเจอเหมือนกันอ่ะ <laughs> สามร้อยเหรอสามร้อยอะรอยรอยราบน้องบ้ารอยราบอ่ะมีดที่ไม่รู้ช่วยอะไรจากน่าจะดีครับทุกคนแล้วก็ปืนห้าร้อยกันป่ะผมมีเยอะเลยทุกคนผมมีประมาณกี่โปรเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าโปรห้าโปรนะครับแอดมินเฮียดูชื่อก่อน YewYN ฮะกูตบปากแตกอ่ะลองกูเป็นแอดมินนะโอ้น้ำหนักเต็มทุกคนกระเป๋าผมผมบั๊กอยู่อะแต่ซื้อนี้ได้หรือเปล่าโอเคซื้อไปก่อนเป่านี้มันกูตีเดี๋ยวเอาเป่านี้ดีกว่าทุกคนกูตีดีกว่า อุ้ยแต่ จี ซี กับดอลลาร์มีเงินจำกัดนะก็ใช้ให้คุ้มๆนะเงิน จี ซี ดอลลาร์นะครับ เอาแม่งแน่ เอาแม่งแน่นะครับมาดิมาดิรู้สึกว่าก่อนหน้านี้พวกเองยิงผู้หญิงไปเยอะใช่ไหม แม่ตอนดาเฟิร์นสตรีมนี่คนมาเล่นเป็นสิบยี่สิบคนพอกูมานี่คนหนีหมดแต่ก็ดีครับคิดง่ายๆดีกูจะได้เฉิดฉายหน่อยไม่ต้องมารุมยิงกูเยอะ <laughs> เถอะ หลังๆนี้ไอยูมันมี step ในการเล่นแล้วด้วยแบบว่ามีมี trick นะครับในการเล่นแบบว่าโคตรโหดอะ ลอยแรงอะลอยแรงอะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือมันสามารถทับเซตเพื่อซ่อนเซตได้นะครับทุกคนเดี๋ยวลองให้ดู งา โอเคผมปรับเวลานะครับทุกคนแล้วก็สไนยิง
เหงาหานะครับ
สไนยิงหัวสองเม็ดแตกเหรอเมื่อกี้ผมยืน เอ เอฟ เค อยู่นะครับ
เหงาเบิร์
ไม่เป็นไรถือว่าอืมไอ้เฮียจะพูดว่าไงเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรครับของโปรฟรีคิดเลยมากอะเราอย่างที่บอกไปครับว่าเล่นฟรีแต่ก็ไม่ต้องเสียดายสามารถไปใช้กลุ่มเพื่อรับเซตได้เรื่อยๆนะครับทุกคนตามนี้เฮ้ ต้องมาจัดของใหม่ตลอดเลยแต่ผมขออนุญาตอ่า ไม่ทับเซตแล้วกันเพราะว่าผมแบบอยากเห็นเซตดีมากกว่าทุกคนแบบว่าแบบเออแบบยังไงอะ ไม่รู้ว่ะขอเห็นเซตดีกว่าแล้วนะทุกคน รอแป๊บนึง เมื่อกี้ผมอยู่ใน เอ เอฟ เค มันยิงทะลุบังเกอร์หรือข้างหลังจริงวะ หรือน่าจะข้างหลังจริงแหละ เอ๊ะแล้วเสียงที่อะไรใครสั่นมั้ยนะเอ๊ะใครเขาไม่ใช่ใครสั่นแถวนี้วะ มาเจอยิวแค่แหละ เมื่อกี้คือแบบปรับปรับลองปรับเวลาทับเซตให้คนดูดูนะเพราะว่าอันนี้แอดมินฝากมาบอกเพื่อแบบว่าหลายๆคนอาจจะเป็นสายเบื่อเซตมันบังแต่เซิร์ฟเนี่ยผมว่าเซตมันไม่ค่อยบังแต่ผมเกลียดบังเซิร์ฟโดยเฉพาะแนวแฟนตาซีเนี่ยเซตมันชอบบังหน้าบังตาแล้วทับเซตไม่ได้อะผมว่าเซิร์ฟอย่างนั้นนะคนมีทับเซตแต่เซิร์ฟเนี่ยก็มีมันก็ดีครับแต่คนคนแบบไม่ชอบแต่นี่สำหรับผมผมว่าโอเคนะเอาจริงๆลมอ่ะผมชอบเห็นเซตมากกว่าเห็นเซตเซตเฮียเลยลิ้นพันชอบเห็นเซตมากกว่านะครับแต่ถ้าเซตมันใหญ่ไปแล้วมันบังในการเล่นมุมมองเนี้ยเออไม่เอาไม่เอา อยู่ไหนเว้ยวัยรุ่นวัยรุ่นซิมบับเว โอ้ หัวครับผมวางเป้าเผื่ออนาคตครับ ไอยูอิมลืมเก็บมีด
เซิร์ฟแหลกเลย
เอาหัวนะครับอุ้ยเซนนี่มันหัวสองไม่แตกป่ะหรือยังไง
มันเซิร์ฟแหลกวะ
ยิงลมเองหรือเปล่า
ไม่ไม่มันแหลกจริงๆเนี่ย
เอ้ยไม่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 แหลกนะครับลื่นลื่นไหลครับ
เนี่ย
ไม่แหลกครับไม่มีแหลกครับ ไม่ใช่ที่กูเซิร์ฟไปแต่ไม่แหลกจริงนะ
โลครับแอดมินบอกว่าตัวนั้นมันอย่าอย่าเพิ่งเอาลงมาเล่นนะเขากำลังแก้อยู่อ่ะ
ตัวละครคาเนกินะ
ใช่ใช่เขามันแหลกอ่ะ
เอ๊ เอ็ดไม่บอกวะอ๋อแหลกเห
แหลก
ใช่ใช่ใช่
รอ
เออ
อ๋อแต่แต่คนคนเล่นไม่แหลกเหรอ
กูแหลก
อ่ะกูไม่แหลกกันดิกูกูกูสบายดิเอาอ่ะกูไม่แหลกกันดิ
ที่ฟัน
อ๋อคือมันโกงใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะเข้าทางกูเลย
เขาบอกเขากำลังแก้
เออกูไม่เปลี่ยนด้วยแค่แหละ อันนี้เองเห็นพี่เห็นพี่แหลกอะน้อง
แต่บอกก็
ไอ้เหรอเห็นเห็นวับวับหรือยังไงวะกระตุกหรือยังไงวะ
ไม่ไม่คนไม่ไม่ เอฟ พี เอฟ พี มันตกอะเวลามองอะ
คนอื่นเห็นกระตุกใช่ไหม
ใช่
อ่ะก็ดีดิโกงดิดิ ไอ้ยังไม่เปลี่ยนด้วย
เกินเกิน
เอาก็ผมไม่แหลกอะครับถือว่าเป็นฮาคิครับ
จะเข้า
ใช้ฮาคิครับ
อาคิคานิคิ
เกินไป
ฮาคิคาริกิครับไงเอายิงไม่โดนสักคนเลยดิ
โอ้ยไม่โดนเลย
เออก็ว่าอยู่เด็กสมัยทำไมกากจังเลยอ๋อมีฮาคิ สบายดิ มาดิโอ้โหทุกคน
โอ้โอ้
<laughs> เฮ้ย
เกิน
เอ้ยอยากเอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวมึงเจอฮาคิไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอฮาคิ
เดี๋ยวแม่งดิ
เอาแม่งแน่เอาแม่งแน่แค่แหละ เฮ้ยวันนี้ยูสบีบอกว่าผมไม่ตายทุกคนมันบอกมาเห็นผมวาร์ปทุกคนเอาดิ
โอ้ปั๊มยายังไม่อยากจะติด
ทำไมมันแหลกผมไม่แหลกคนเดียวอ่ะ อ๋อ เกลียดคนในเซิร์ฟแล้วมันใช้ตัวละครปล่อยฮาคินะครับใช้ว่าอย่างนี้ดีกว่าตัวละครผมขอเรียกว่าแหลกว่าฮาคินะเพราะตอนนี้คือเหมือนพวกมันอ่ะจะทำอะไรไม่ค่อยสะดวกอย่างนะทั้งปั๊มยาทั้งอะไรไม่ค่อยสะดวกนะแต่คือผมผมไม่เป็นไงเพราะผมใช้ตัวละครโกงอยู่แต่ก็ แอดมิน
เอาไก่เฮียเวนี้ไม่ได้ครับ
แอดมินน่าจะขอความร่วมมือแหละว่าห้ามเล่นนะครับแต่คือผมเกรียนไงนะครับผมขอเกรียนหน่อย อุ้ยอุ้ย
ไกล
ต้องเล่นแบบประมาณสิบกิโล
มัดลูกกันมาแค่แหละ
ผมเข้าใกล้ไม่ได้เข้าใกล้มาเหล็กเลยเนี่ย
ข้ามเขา
เอ้ยมัดลูกกันมามัดลูกกันมา รู้จักปะฮาคิอ่ะ เฮ้ยเจอฮาคิราชันไงแหลกเลยเฮีย
เรียกแค่มองก็แรก
เข้าใกล้ไม่ได้สัตว์แหลก
ก็บอกอยู่ฮาคิราชันนะ ใจไม่แข็งพอเลยมันก็ต้องแหลกธรรมดาแหละ
หาขี้หรือเปล่า
เอ้ย
คุณนึกว่ากูเล่นไมน์คราฟอาทิตย์ออน
เฮ้ยอยากเห็นคนอื่นเล่นจะเป็นยังไงวะฮาคิวะ
เนี่ย เนี่ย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 
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปิดตัวละครก็ได้เออสงสารป่ะ
ไปเปลี่ยนไป
ถ้าเปลี่ยนมาตายนี่ไม่เกี่ยวนะ
เออไม่ได้กลัวแต่
โอ้
อ่าปากปากดีอีกสักคิวหนึ่งป่ะ
มาดิขึ้นมาดิ มึงจัดให้ได้คิวเลย
อ่าบ้างด้วย อ่าบ้างด้วยอ่ามาอีกรอบนึงคนหัวสองไม่แตกนะก็ก็ดีอะเป็นแบบว่าไม่ใช่ในรัวแล้วก็แบบวัดหัวเออถ้าวัดหัวกี่ได้แต่ถ้าวัดปั๊มยาปั๊มมังเกอร์นี่ก็ไม่ได้ไหวป่ะ เอ๊ะกูเจอแล้วกูเริ่มแหลกแล้วกูเริ่มแหลกแล้ว แม่งมันกูเข้าใจแล้วว่าแหลกยังไง เออแต่กูยังยังไหวอยู่ ไปแล้วทุกคนดีที่ว่าสงสารมันเลยเราเปลี่ยนตัวละครดิเออ แต่เมื่อกี้กูเข้าใจแล้วว่าแหลกเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้คอมคอมผมแรงเลยแหลกแหลกน้อยหรือเปล่าวะเออเกี่ยววะไอยูคอมแรงแหลกน้อยแต่นี่อิ่มมากแตกเป็นสิบเซตเลยอะสำหรับเซต
ตัวไม่เล่นละไอ้เหี้ยไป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 
เอ๊ะเปลี่ยนอยู่ครับเปลี่ยนอยู่ครับทำไมต้องร้องอะ โอ้ยเหี้ยอิ่มอ่ะเอ้ยแอดมินถ้าไม่แก้ตัวละครนี่นานแล้วคอมใครเป็นเหมือนผมแล้วไม่แหลกอ่ะไม่ค่อยแหลกมากเนี่ยเหลี่ยมมึงใช้เหลี่ยมโจรได้เลยนะเนี่ยเออไอ้เหี้ยมีได้ไม่กี่เซตเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเซตป่ะไม่แก้เจ็ดหรือแปดนี่แหละทุกคนอิ่มครับ ใช้โจ๊กเกอร์แล้วกันนะก็อย่างที่เข้าใจว่าทุกคนว่าต้องเข้าใจนะครับว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่ก็เอาง่ายหลังจากผมลงคลิปไปเนี่ยแอดมินน่าจะทำการแก้ให้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปเสร็จเนี่ยผมจะพิมพ์บอกแอดมินนะครับว่า ผมเสร็จแล้วเขาจะทำการแก้นะครับเพราะว่าคนดูดูเสร็จเพราะกว่าผมจะลงคลิปเนี่ยเน็ตผมก็ไม่แรงมากก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าในการอัพโหลดต่างๆก็ได้แหละครับคงจะแก้เสร็จพอดีเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับปิดตัวละครแล้วนะครับไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ฝีมือนะครับ
โอเคเลยหนู
อันนี้ฝีมือแล้วนะครับอันนี้ปิดตัวละครแล้วครับ มาดิหัวสองเม็ดเตกอะ ไอ้เหี้ยไอ้นี่ไอ้มันเป็นเซิร์ฟเนี่ยมันนี่เป็นเปลี่ยนชื่อเซิร์ฟไหมเซิร์ฟเซิร์ฟไม่ใช่ KenedyZ เป็นเซิร์ฟ YewYN ไหมไอ้เหี้ย ยิงได้ไปพักเลยอะ วัดความคมอะรู้จักป้ายิวสิจันเนอะหลวงพ่อเนกันภัยอะ เนมัน ไม่ใช่เนไม่ใช่เนวาซินเนเนฟาทูล่าเคยดูป่ะ เนี่ย
เฮ้ยโหดไปยูโหด
อ่ะไม่ นั่นนั่นนี่ได้อยู่แล้วครับ
ยูโหดเลย
จริงๆเปลี่ยนชื่อเซิร์ฟว่าอะไรเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟชื่อเซิร์ฟว่า YewYN ก็ได้นะอืม
ยูเฮีย
เอ้ย
ยูเวนยูเวนยูเวน
ยิวเป็นเสพคิวน่ะไม่ตายเลยเนี่ย
เฮ้ยยูโหดเกิน
แน่นอนครับแน่นอนครับโอ้โหเปลี่ยนเป้า
เดี๋ยวความมายังพี่ชาย
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วครับทำไมต้องทำไมต้องร้องอะ
ผมเริ่มไปถูแล้วมั้งเนี่ย
เปลี่ยนตั้งแต่ เปลี่ยนตั้งแต่แรกแล้วครับ อืมย่า ได้เวลาอร่อยแม่งละไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอะ
นี่ครับเห็นยังครับ
โหดเกิน
แน่นอนครับผมเรื่องจริงอยู่แล้วครับ
โหดโหด No one number two
แน่นอนครับ number one ครับโนหนึ่งครับคนเดียวครับ
ขอกระโดดยิง
อ้าว ให้ภาพมาบรรยายแล้วกันโอ้โหเซิร์ฟดีโวได้เต็มที่ขอขี้ฟันหน่อยแล้วกันเก็บไว้ไม่นานตอนนี้ฟันเหลืองแล้วเนี่ยเก็บไว้นานจัดเหลืองเป็นฟันไอเม่นเลยตอนเนี้ย แม่ง เหลืองเป็นไอเม่นแล้วคอเป็นคาร์บอนเหมยจุ้ยอะโธ่ โอ้ยที่วันนี้อยู่บน top form อะ เมื่อกี้ไม่ได้ปืนนี้เหรอที่มันเสียงไอเท่ปืนนี้เหรอ ไอปืนเฮ้ยขอบมันหมดเลยไอคนนั้นเอ ดับเบิลยู Magnum อันนี้เป็น เอ ดับเบิลยู สามร้อยป่ะ พันแปดอันเนี้ยแรงเท่าไหร่ อันนี้สี่พันละฮะอันนี้สองเม็ดแตกไอพันแปดจะประมาณสี่เม็ดแตกนะครับ มันมันมันหัวนะครับเมื่อกี้ไอยูยิงหัวนะครับไอหนึ่งนะครับคือแบบถ้าเรื่องการเผื่อระยะแบบอย่างเงี้ยไอยูมันคมเพราะว่าผมเล่นวอลซีสแทมาก้อนนะก้อนเล็กอะมันที่ผมไม่เดียวตายเคยวอลข้ามเข่าปะเคยวอลปะเคียววิวอะเขาเขาเขาสาบจีอะกับกับบ้านแดงหนึ่งอะเออ พยายาม เฮ้ยโบปะวะไอ้เหี้ยโอซาเบะไม่ตายอ่ะ
เยอะกว่านี้มีอีกไหม
ไอ้ยิงยิงอยู่แล้วน่ะไอ้เหี้ย โอ้ผมว่าแนวนี้มันจริงนะไอ้บินเป็นชื่อเซิร์ฟป่ะ ยู เอ็น ซี ป่ะ อืมไม่ว่าด้วยให้ชื่อลิขสิทธิ์ด้วย เพราะขนาด
มันเจ็บจุงเบย
ก็มาดิครับ
ขนาดโลโก้กูยังก๊อปลิขสิทธิ์เข้ามาเลยรีบอร์นอะ <laughs> ไม่รู้ว่าญี่ปุ่นจะตามมาเอาเมื่อไหร่นะครับ เฮ้ยยิงไปเกือบยี่สิบคิวว่ะเพิ่งจะตายเองจะโม้อะไรเองวะไอ้หนุ่มเฮ้ ย่า ถ้าพี่ยิงกว่านี้พวกเองจะไม่มีที่ยืนแล้วนะไอ้หนุ่ม แค่เล่
ยูหนึ่งมีดกับมาริยูมา
มาดิเออก็คือคือซื้อปืนสู้ไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะ ยิงไปเกือบยี่สิบคิวอะโอ้โห โมได้เต็มวันนี้คือแบบโมขี้ฟันกระเด็นนะวันนี้กูอ่ะทุกคนรอดูเลย
ขอโทษ
ไม่มีใครขัดกูด้วยเพราะว่ามันมันแพ้กูแก
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
ขับขับทุกคนนะผมปากดีไปก็ขออภัยครับเพราะกูปากดีอยู่แล้วไอสัตว์คุยล่ะเออ นักเลงซะด้วย ก็ทุกคนรู้แล้วว่ากูไม่ได้โม้จริงจังมันมีบางคนที่แบบไม่รู้ว่าไม่ชอบดูช่องกูจริงๆหรือว่ามันหมั่นไส้กูหรือมันมันเพิ่งมาดูครั้งแรกนะแม่งเห็นกูโม้มันคิดว่ากูโม้จริงจังอ่ะกูโม้เล่นทุกคนก็รู้อยู่ว่ากูกากแต่ถ้าเป็นดอกเหล็กเนี่ยกูก็ไม่ถึงกับกากนะกูกูก็บอกเล่นได้นะดอกเหล็กอ่ะหรือบางทีกูก็มีช็อตไฮไลท์โหดๆนะเออจริง แต่เซิร์ฟอื่นอ่ะกูต้องยอมเลยว่ากูกากแค่แค่แค่โม้กูเกิดนะครับ เนี่ยอันนี้กูโม้อยู่เนี่ย กูต้องหาว่าคุยอ่ะเอาคุยซะหน่อยแล้วกันนะมา มาดิใครหนึ่งมีดมาดิมาดิ เอาเหนือไม่ตายแล้วเฮีย
บัวมาลีขี้ฟัน
ไหนใครจะหนึ่งมีดอะมาดิ โอ้โหของเต็มเลยยิวกินเต็มก็มาดิครับ ปืนลั่นกูจะกดเก็บไปกดคลิกเฉยเลยสมองกลับด้านแล้วนะ ทุกคนเก็บไว้ครับ
ก็เดี๋ยวจะไปหา
ก็มาดิครับ
มาเลย ไป
เอาเดี๋ยวบอกมีดอะเดี๋ยวบอกมีดอะ เฮ้ยไหววะ เฮ้ย
เป็นกระสอบทรายเลย
เอา ที่ตารามายุ
เอา คนละคนแล้วบอกมีด
กันอยู่
เออเขาจะมีดกันอยู่อะไรวะ เออกูดูคนเดียวกันคนละคนโอ้ถ้าเมื่อกี้กูปืนมึงตายไปเละแค่แหละ เฮีย เออโทษเดี๋ยวมันจะเล่นมีดโถ่เอ้ย
ไม่ใช่มาไม่ใช่กู
โอ้กูว่าแล้วไม่งั้นถ้าเอาปืนนี่มันตายไปแล้วนะไม่ไม่รอดนะเมื่อกี้ ไปละมึงอะกูไปละมา
ก็มาดิ
ก็มาดิมีดนะ
ได้ดิไอ้หนู
เฮ้ยไอ้หนูหนูเฮียเลย มาดิมาดิมีดนะโนบังเกอร์นะมาดิ
ได้ดิไอ้หนู
อย่าอย่าเข้าเซฟนะมาดิก่อนเฮ้ยทำกันดิมีนักสับสี่นักกีฬาปะวะ
ได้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 กูเอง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 
มาดิมาดิมาดิ อายาอายา
มาเดมาเดมาเด
มาดิไอ้เฮียมาดิ
ตายดิ
มันเจ็บจุงเบย
อืม
มันยิงมันยิงไอ้เหี้ย มันยิงหลังผมไอ้เหี้ย ทำไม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 แต่คุณได้ของมาเยอะแล้วเมื่อกี้ โอ้มันยิงหลังครับเมื่อกี้มันยิงหลังครับ
กลัวบาสมีดคู่
มันยิงหลังกูครับเฮ้อ
รู้จักกระเป๋าบาสมีดคู่อ่ะ
ไอ้บางรุ่นน้องกูเองอะทำไมหรอ
อีหมู
แต่ว่า หาคนโดนมีดสักคนไม่ได้เลยวะทุกคน เฮียเจอยิวมีดดำอะเออไม่ใช่มีดดำมีดมีดยาวมีดยาว เฮีย
น่าสะ
โอ้ความคมเป็นต่อครับหัวสองเม็ดติดไหนใครแจ๋ววะใครแจ๋ววะดิมันมาดิใครแจ๋วมาดิจะมีดจะปืนก็ได้หมดนะ
มีดเปล่ามีดเปล่ามีด
มาดิมึงมาเจอกันตึกดีกว่าเดี๋ยวคนหลอยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าตึกก่อนเข้าตึกก่อนเดี๋ยวคนหลอย
ได้ดิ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 
เออน้ำใจนักกีฬา
ห้องเลยในห้องเลย
เออมาดิ ในห้องแกมาแต่เพิ่งปิดมาก่อน
ไม่ไม่ห้องบนเลยห้องบนเลย
มันมีคนปะวะ
อย่างคนละฝั่งเลยไปฝั่งนู้นเลยไปฝั่งนู้นเลย
เอายังอะ อ่ะ ให้เล่นมีดไม่ใช่ปืนเฮ้ย
ไหนมีดมาดิ
อ่าโนปืนนะ
มาดิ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 
มาดิมาดิ เดี๋ยวมีดฟันหน้าให้ ไหน
โอ้ บอกเลยว่าไปเปลี่ยนชื่อเซิร์ฟเป็นชื่อเซิร์ฟ YewYN ไหม
ไหนอยู่ไหนลงมามีดมา
มามาดิบนตึกครับมาดิครับ
อยู่ไหนอะ
เก็บศพหมาอยู่ครับเอ้ยเพิ่งฆ่าหมาไปครับ มาดิมาดิ เลยแล้วครับเลยครับมาดิครับมาดิครับข้างล่างครับเฮ้ยมึงรู้จักคำว่าข้างล่างไหมใจเย็นดินับกันดินับกันดิ
เออมา
เออโธ่ มาเกยแค่นี้พอมา
หนึ่ง ยังแบบนี้
เอาดิ พร้อมยังอ่ะ
เอามา
โอ้โห สองเปอร์เซ็นต์ เอาไม่ลงอ่ะเกือบเกือบเกือบแล้วทุกคนเกือบแล้วเกือบเกือบเกือบผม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 จะไม่เล่นมีดมันละแต่จริงๆคือผมว่ามีดมันก็ได้อยู่แต่ ผมไม่คนก็รู้อยู่ว่าผมปั๊มยายังไงปั๊มตอนเจ็ดสิบบ้างห้าสิบบ้างเมื่อกี้ผมพยายามโฟกัสมองเลือดตัวเองนะครับแต่คือก็พอโฟกัสที่ไปก็ยิงไม่โดนอะดิไม่ฟันไม่โดนอะดิมากูปืนละเอาแบบเอาจริงเอาจังดีกว่าเออแต่กระเป๋าตัวนี้มันนำโชคนำโชคนะกระเป๋าเฮียเนี่ยไอ้กระเป๋าตาโตเนี่ย เฮียหน้าตาเป็นมองแบวดีกูกุมตีนเนี่ยหน้าตานะครับ
มีดมา
เฮียเล่นแต่มีดมันแรงนะแต่ผมว่าปืนดีกว่าเยอะนะปืนสองเม็ดจบแต่มีดคือไม่รู้ว่ะใช้สถานการณ์ไหนมีดผมว่าพกมันอ๋อมีดมันเป็นสามร้อยนี่เออก็ไปใช้แค่สามร้อยดิไม่ใช่เซนีทำไมแต่ก็ถือว่าฟันเซนีเข้าแรงนะ มาดิใครเจ็บวะมาดิ เฮีย
ประมาณไอ้สัตว์
อยู่ไหนวะนี่จะเสียง โดนแม่งข้ามข้ามข้ามแมปเลยไหมล่ะ เมื่อกี้คือแบบถือว่าผมผมประสบชัยชนะเยอะแล้วผมผมว่าผมเอาจริงดีกว่ายิงกันดีกว่าผมว่าผมมีดมันเออมีดมันก็มันก็ได้อยู่แหละแต่ปั๊มยาไม่ทันนะ พอโฟกัสพอกัดมองเลือด
เดี๋ยวยิวมีต่อไหมเหรอ
มาดิมาดิ
มาดิ
อยู่ไหนวะ
ไอ้หนูยิวอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ครับ
ยิว
เฮ้ยตายแล้วไม่เข็ดเหรอตายแล้วไม่เข็ดเหรอไอ้คนนั้นนะ ไอ้ตึกนู้นนะ
อยู่ไหน
บนตึกครับ
มีดนะมีดนะ
มาดิ
อ่า
ไม่เคยเหลี่ยมอยู่แล้วไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ จริงๆมันควรเปลี่ยนชื่อเซิร์ฟนะ เฮ้ยมีคนมาอย่าเพิ่งดิ
มีคนไม้ถัดแป๊บนึงถือปืนก่อน
เฮ้ยกูมีดกูมีดกูมีด
อ่าโอเคทีละคนเลยละกันเรียงคิวมาตายเลยมามา มาตามมาเกินกันนะ เรียงคิวมาตายมา
เอายัง
พร้อมแล้วบอกแค่นั้นแหละ
เอามาหนู
มันอยู่ตึกไหนวะ เสียงมันอยู่ตึกกูอ๋อ
อะไรวะล่ะ
รั่ว
เอาตายแล้วหนูยิว
มันหนีผมมันไม่หนีมันตายไปแล้วโอ้ไอ้เหี้ย
เอาต่อครับมาใครมีต่อเลยมา
พอตอบเข้ามา แต่ไม่เป็นไรครับถึงก็คือแบบเดี๋ยวผมเอาปืนแล้วพอแล้วกูไม่เล่นแม่งแล้วกูจะเข้าไปเกณฑ์แม่งแล้วไอ้สัตว์ไม่ไหวละ ไอ้เหี้ยมันเชิงมันโอ้มันมันมันเหลี่ยมเตื้อผมว่ามีไม่ต้องพกหรอกมีดไม่จำเป็นแล้วเดี๋ยวไปเอาจากพวกแม่งเอา
มาเดิมพันคนละสองเซต
เบสเซตก่อนกูจะเป็นอ่าในพลพลเรือเรือเรือเอกแล้วไอ้สัตว์ พลเรือเอก YewYN ไอ้สัตว์เจอกันหน่อยแค่แหละปืนเลยละกัน แม่ง เรากลับไปล่าห้าร้อยต่อดีกว่านะครับสามร้อยของเด็กๆเขาเล่นกัน แต่ผมว่าถ้าใช้ฟันฟันกันที่สามร้อยอ่ะน่าจะประมาณทีสองสามทีตายน่าจะมันอยู่กันนะ ถ้าฟันสามร้อยด้วยกันนะเออผมว่ามันนั่นแหละมีน่าจะโกงอยู่แหละแต่ในโกงในราคามันอ่ะเออมันสามร้อยไม่ใช่ห้าร้อยครับ ยังไงห้าร้อยต้องดีกว่า มาตายแน่กูเอาแม่งแน่ เจอกูไอสัตว์แต่ถือว่ายังยังอิ่มนะวันนี้ยังไม่ขาดทุนเลยเนี่ย นับไปนับมายังไม่ขาดทุนเลยครับ ก็ยังไงถ้าใครชอบแนวเซิร์ฟประมาณนี้ก็ลองมาเล่นได้นะครับตอนนี้ก็พูดตรงๆเลยว่าจะมี bug ปัญหาอยู่หลายอย่างนะครับก็อย่างแรกที่ผมเจอนะ คือ ตีมาแล้วไม่เห็นว่าใครตีมาแล้วก็สอง ไอ้ตรงไมค์ขึ้นไปตลอดเวลา สามคือร้านค้ายังกดไม่ได้นะก็กดในเซิร์ฟได้อยู่นะก็คือเจอสามปัญหานี้แค่ที่แค่นั้นครับที่เหลือก็ยังดีอยู่นะครับก็ดูแล้วก็คือเซิร์ฟพร้อมเล่นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็เดี๋ยวรอจากที่บอกผมบอกไปคือลงคลิปเสร็จอะนะครับเดี๋ยวเขาจะแก้ให้นะก็รอนะครับทุกคน เพราะยังไงก็เล่นฟรีอยู่แล้วไม่เสียตังค์ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วต่อให้จะเจอบงเกลบักอะไร
ครับมีนะครับ
เซตฟรีก็ขอแอดมินได้เออเผื่อไม่ต้องแชร์ด้วยขอแอดมินครับผมผมผมตายตอนเซิร์ฟมัน bug ครับอะไรเงี้ย ไหนวะตัวตัวแจ๋วๆอะ
มาดิมีดดิ
ยิวอยู่ไหนวะ
มาหนึ่งมีดดิมา
หน้าสะบัดไปเด้
หนึ่งนะ
คมครับความคมครับวัดหัวครับวัดหัวครับแค่แหละ โอ้
ลีขี้ฟัน
ในเซิร์ฟนี้มีใครคมกว่านี้ปะวะปืนอะมีใครคมกว่านี้ปะวะ เฮีย เพราะว่าโมเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวคนมันปั่นไส้ไม่ใช่คนในเซิร์ฟแต่คนดูเดี๋ยวเฮีย มึงใครเนี่ย ต้องเล่นมุมมองนี้ตรง เฮียมาจากไหนไม่รู้ยิงกูซะมืดเลย หัวหนึ่งตัวหนึ่งแต่ไม่ตายครับ มันหายไปเลยนะ ซุ่มเหรอมือปืนโลกประจันเหรอ ไม่ไหนวะ อยู่ไหนวะเฮีย เฮ้ย อืม หัวไปถึงแล้วครับเมื่อกี้ มาดิ ถ้าวัดหัวแบบแบบไม่กินไม่แตกพอได้แต่ถ้าไปเดียวแตกก็ยากหน่อยอ่ะกูอ่ะกูสู้ยากหน่อย
สะใจวัยรุ่น
ไม่โดนเลย
กินไก่อร่อยจังว้อย
โอ้โห
เยอะ
โอ้โหไอ้ยีมันออฟก็ตัวละครก็จ็อกเกอร์เหมือนกันนะครับ
ไหม
สวัสดีไอ้ยีมันมาบอกแค่นั้นแหละ
หน้าสะบัดไปเด้
นะ กระสุนหมดเจอกูสวนนะมาเกินสวนโอ้ยิงเป็นแตกยิงเป็นแตกเซิร์ฟนี้ไอ้ยูมันมาแค่แหละ อยากตายทำไงดีวะ เฮีย
เนี่ยยูเก็บหัวเซฟเลย
แน่นอนแน่นอนครับถ้าอยากแข่งรัต้องคนต้องตีทางเซิร์ฟแล้วมั้งดูทรงอะ มาทีละคนอย่างนี้ไม่ขนามือว่ะ โมโมโมเยอะจริงๆเซิร์ฟเนี่ยกูเนี่ย เฮ้ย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 
นี่ไง
ไอ้เหี้ยกระโดดวัดกันอยู่วัดหัวกันอยู่ ข้างหลังมันยิงอะโอ้แต่ถือว่าวันนี้ทุกคนจริงๆนะเซิร์ฟนี้ไม่ใช่ KenedyZ YewYN ครับอืมโอ้โหผมผมโม้จนไม่รู้จะโม้ยังไงแล้วคือแบบปากปีปากแขกคือเซิร์ฟนี้คือแบบมันเป็นทางของพี่อะครับไปน้อง มากระเป๋าด็อกกี้โอ้โหด็อกกี้ชื่อเหมือนท่าหมาเลยสัตว์ชอบเลยท่าท่าหมาที่ชอบเลย ดีไม่มีชื่อแบบกวางเร็วหลังอะเรนเดียเรนเดียเรนเดียแบ็กอะเออ เฮึบเฮึบเฮึบอายุมันมาแค่แหละข้างหน้ากูมึงตายมาทุกคนตาสุดท้ายแล้วกันนะครับ เฮ้ย
นี่ไงต่อไม่พอหนู
ต่อให้ต่อให้ครับต่อให้ครับ อืม สงสารครับสงสาร
<laughs>
สงสารราคาเยอะแล้ว ไอ้เหี้ย เอาไปก่อนแค่แหละไอ้เหี้ย เมื่อกี้ต่อให้ครับเดี๋ยวเอาจริงครั้งนี้ไม่ไม่แตกแล้ว
เอ
เหี้ย แค่แหละ โอ้เหี้ยแต่ผมใช้ดาบพลเรือเอกแล้วผมยิงเยอะนะแต่ผมว่ามันมันหลกๆไปว่ะ
เปิดกลางเมืองแล้วกัน
ไปไปไปเถอะไปไหนก็ตายอยู่ดีอะ <laughs> ไม่ต้องจะกลางวงกลางเมืองครับไปไหนก็ตายครับแค่แหละเออ มาทุกคนตาท้ายจริงนะถ้าผมตายไปจริงละเมื่อกี้กูบอกว่าตาท้ายใช่ไหมคิดว่าจะไม่ตายไงเฮ้ยเฮียมัน เฮ้ย ตายบังเกอร์ไม่ได้เฮีย มึงกูใหม่ดิสัตว์ ไม่พอดีกว่าห้ามใจตัวเองหน่อยทุกคนในก็สำหรับวันนี้นะครับคงขอจากไปเท่านี้เซิร์ฟ KenedyZ ก็ ไม่รู้อ่ะ ถ้าผมพูดเดี๋ยวคนหาว่าอวยแต่ไม่อวยเพราะอย่างที่บอกไปถ้าเซิร์ฟไหนแล้วกูยิงคนได้เยอะอะแล้วแบบกูไม่ได้โกงเขาเนี่ยกูถือว่ามันโอเคหมดนะแต่เซิร์ฟเนี้ย กูไม่ได้โกงนะหลังๆกูเปลี่ยนตัวละครมาแล้วนะกูยิงเขาได้อะ รู้สึกเป็นพระเจ้าครับก็เซิร์ฟ YewYN เอ้ยไม่ใช่ KenedyZ นะครับก็ขอจากแมวนี้นะครับตามมารับโปรพันพร้อมตัวละครคาเนกิแล้วก็ปัญหาเซิร์ฟนี้ตอนนี้อย่างที่บอกไปคือพร้อมเล่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เดี๋ยวหลังจากผมลงคลิปไปสักวันหนึ่งอ่ะเขาคงยังแก้ปัญหาทุกอย่างหมดนะครับพอแล้วคลิปนี้ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามอย่าลืมเซิร์ฟนี้นะครับลิงก์กลุ่มใต้คลิปทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับ